สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ หลังจากที่น้องนิกได้อัปเดตไปนะคะที่น้องมินนี่นะคะมีอาการ ขับถ่ายเหลวนะคะ ในช่วงสายวันนี้นะคะ ช่วงประมาณเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะคะ เรากลับมาถึงบ้านก็เห็นลูกถ่ายเหลวนะคะ ก็ได้ตัด ต้นตุงหงนะคะ แล้วก็ ต้นอะไรอีกต้นหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะคะ พี่ๆรู้แต่จากพูดภาษาสวยนะคะ แต่ชื่อภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรนะคะไอ้ต้นข่อย ต้นข่อยนะคะ ตัดต้นตุงหงแล้วก็ต้นข่อยมาให้ลูก แล้วก็ ตัดต้น ไผ่นะคะ ต้นไผ่ใบไผ่มาให้ลูกกินนะคะ ตอนนี้น้องแป๋วแหววนะคะ กินดีมากเลยนะคะ อันนี้น้องนิกอัปเดตเวลาตอนนี้นะคะ เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะ 4 โมงเย็นนะคะ พี่ๆ อาการของน้องดีขึ้นนะคะ ขับถ่าย เป็นก้อนแล้วนะคะ ขับถ่ายเป็นก้อนแล้วนะคะ แล้วก็ ร่าเริงขึ้นนะคะ ดูดีขึ้น เราก็ได้อาบน้ำอาบท่าให้ลูกเนาะให้ลูกกินไม้อย่างเดียวนะคะ ตอนนี้งดผลไม้ทุกชนิดเลยนะคะ แล้วก็ได้ให้ลูกกินยานะคะ ที่คุณหมอให้ไว้นะคะ ดูแลไม่ห่างเลยนะคะ พี่ๆตอนนี้ก็ให้ลูกกินต้นไผ่อยู่นะคะ ใบไผ่อยู่เนาะส่วนตัวนะคะ โดยส่วนตัวของน้องมินนี่นะคะ น้องเป็นช้างที่กิน ต้นไม้ที่เป็นยาทุกชนิดนะคะ กินเก่งด้วยนะคะ ชอบมากด้วยนะคะ ในตอนเช้าตัด ต้นตุงหงแล้วก็ต้นข่อยมาเต็มรถเลยนะคะ น้องก็กินจนหมดนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ตัดต้นไผ่มาเต็มรถเหมือนกันนะคะ น้องก็กำลัง เดินทางนะคะ กินไปกันแบบเรื่อยๆนะคะ พี่ๆ อาการก็ ดีขึ้น กว่าเมื่อช่วงเช้านะคะ เพราะว่า น้องนิกสังเกตดูถ่ายของลูกนะคะ ตั้งแต่ที่เราให้กินต้นไม้แล้วก็ให้กินยานะคะ ถ่ายเริ่มเป็นก้อนนะคะ อาจจะเป็น ถ่ายเหลวเนี่ยอาจจะเป็นเนื่องจากที่ได้กินอาหารเมื่อวานเนาะลุงอ้วน อาจจะได้กินเป็นหญ้าอ่อน แล้วก็เป็นกล้วยสุกนะคะ กล้วยสุกอาจจะสุกเกินไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหญ้าอ่อนแล้วก็ช่วงนี้มันก็หน้าฝนเนาะพี่ขานะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันมากๆเลยนะคะนี่ พี่ๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่าน้องมินนี่เนี่ยเขาจะกิน ต้นไม้ที่เป็นยาเนี่ยเขาจะกินดีมากนะคะ ไม่ว่าจะต้นอะไรที่เป็นยาเนี่ยดูค่ะ กินจนพุงป่องเลยค่ะ พี่ๆดูค่ะ นี่นะคะ กินจนพุงป่องเลยนะคะ แล้วแม่นิกตัดให้แต่น้องมินนี่กินเชือกเดียวหรือเปล่านะคะแตนตาแตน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 นี่นะคะพอแสนสุขก็กินกันไปคนละครึ่งรถเลยค่ะพี่ๆแต่ว่าพ่อก็จะกินเร็วเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะพี่จ๋า นะคะ แล้วก็ในส่วนของ บริเวณบ้านนะคะเราเก็บกวาดทำความสะอาดทุกรอบนะคะอย่างรอบนี้เราให้เด็กๆกินอาหารไปเสร็จแล้วปุ๊บเขากินอิ่มอะไรเสร็จอิ่มปุ๊บเราต้องทำความสะอาดในทันทีเลยนะคะเพราะว่า มันฝนตกนะคะพี่ๆเนี่ยฝนเพิ่งหยุดนะคะพี่ๆเห็นไหมเอ่ย นะคะฝนเพิ่งหยุดนะคะ คือเราก็ไม่รู้เนาะเชื้อโรคแบคทีเรียอย่างไรเราก็มองไม่เห็นนะคะพี่ขาเราต้องรักษาความสะอาดไว้ก่อนเลยนะคะนี่ นะคะก็คือ ลูกกินเสร็จปุ๊บอย่างเขากินนี่หมดนะคะเขากินหมดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราก็ทำความสะอาดเลยนะคะ นี่นะคะตอนเช้าบริเวณของสะโพกน้องนะคะก้นน้องจะติดถ่ายของน้องเนี่ยเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้อัปเดตเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะ 4 โมงเย็นเนี่ย ไม่เปียกเยอะเหมือนตอน ช่วงสายแล้วนะคะช่วงเย็นมาอาการดีขึ้นนะคะพี่ๆถ่ายของน้องก็เป็นก้อนขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะพี่ๆตอนนี้เราก็ ให้แต่ลูก กิน ต้นไม้เน้นในต้นไม้ที่เป็นยานะคะแล้วก็ ผลไม้เนี่ยน้องนิกจะงดก่อนเลยนะคะงดก่อนเลยนะคะ ต้นไผ่นี้เรียกว่าบ้านเราเรียกว่าต้นไผ่หวานนะจ๊ะพี่จ๋าแต่ก็แต่ละพื้นที่อาจจะเรียกเหมือนกันไม่เหมือนกันอย่างไรพี่ๆคอมเมนต์บอกน้องนิกได้เลยนะคะเป็นความรู้ใหม่ร่วมกันเนาะนะคะทางนี้เราเรียกว่าไผ่หวานนะจ๊ะพี่จ๋าไผ่ใบใหญ่นะคะ นี่นะคะ ก็ น้องนางถูกใจมากนะคะถูกใจมาก เห็นลูกกินได้ดีขึ้นตาสดใสขึ้นนะคะร่าเริงขึ้น แบบนี้พ่อกับแม่ก็ใจชื้นขึ้นมานะคะพี่ขา อาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่แป๋วแหววยืดตัววันนั้น เหมือนว่าจะยังออกไม่หมดด้วยเนาะลุงอ้วน เหมือนว่าจะยังออกไม่หมดด้วยนะคะ ก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะพี่ๆ ให้กินยา คุณหมอแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดูอาการไปเรื่อยๆนะคะคืออาการน้องมันก็ดีขึ้นนะคะพี่ๆอาการน้องมันก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ เราก็พยายามหา ต้นไม้นะคะ ให้ลูกกินนะคะให้ไปช่วยในระบบภายในนะคะ คือพูดแล้วพูดอีกเนาะพี่จ๋าน้องมินนี่เนี่ยโชคดีมากแล้วพ่อควานแม่ควานก็โชคดีที่ ลูกของเราเนี่ยเขากินนะคะเขากิน ช้างบางเชือกไม่กินก็มีนะคะพี่ๆช้างบางเชือกไม่กินก็มีนะคะอาจจะกินแต่ว่าอาจจะกินน้อยนะคะแต่น้องมินนี่เนี่ยโอ้ จัดมาเลยค่ะแม่หนูจัดให้ได้หมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ เขากินได้ดีกินได้เยอะนะคะพี่ๆ นี่นะคะ กิ่งอะไรที่แบบตรงยอดๆเนี่ยเขาเคี้ยวกินเลยนะคะพี่ๆในส่วนของ ยอดไผ่อย่างนี้นะคะ เขาเคี้ยวกินเลยนะคะพี่ๆนางชอบมากนะคะ ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยตากลมคนนี้ด้วยนะคะเด็กน้อยตาแป๋วๆนะคะอีก2 วันจะวันเกิดหนูแล้วลูก นะคะไม่อยากให้เป็นเลยนะคะพี่ๆชีวิตลูกก็เหมือนชีวิตเรานะคะ ถ้าเลือกได้เนี่ยอยากจะเป็นแทนลูกเลยนะคะพี่ๆ เราเป็นยังไงเราสามารถพูดได้บอกได้นะคะ ลูกเราเป็นเนี่ยโอ้ยไม่รู้เขาจะบอกยังไงเนาะพี่จ๋า นะคะ นี่ก็ คือเราต้องหนูต้องดูตลอดนะคะพี่ๆ ก็เหมือนแบบเฝ้าเขาตลอดนะคะดูเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะฝนเพิ่งจะหยุดตกจ้ะพี่ๆ เนี่ยค่ะ ฟ้าก็จะแบบออกครึ้มๆหน่อยนะคะ เห็นคุณแม่บอกว่ามีพายุเข้านะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกไปตกไม่หนักนะคะแล้วก็ไม่นานนะคะแต่ก็พอเปียกพื้นดินเลยแหละนะคะ ตอนนี้ก็เจ้าหมู กิน เรื่อยๆเลยค่ะพี่ๆนะคะ กินแบบเรื่อยๆเลยนะคะเราก็จะพยายามหา ต้นไม้นะคะ ที่เป็นยาให้ลูกได้กินนะคะพี่ๆต้นไม้ก็หายากนะคะหายากมากเลยนะคะ ต้องไปตัดไกลถึงต่างอำเภอเลยนะคะพี่ๆ แม่นิกกับพ่อควานไปตัดไกลกันถึงต่างอำเภอเลยนะคะ ตอนนี้หมูอ้วนก็ อาการดีขึ้นนะจ๊ะพี่ๆนี่ ดวงตาก็สดใสขึ้นนะคะนี่เริ่มอยากเล่นกล้องเริ่มอยากคุยกับแม่เริ่มอยากเล่นกับแม่นะคะ ส่วนพ่อแสนสุขก็สบายสบายตามสไตล์ผมครับ <laughs> นะคะ พ่อแสนสุขก็สบายสบายเลยนะคะพี่ๆนี่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมากนะคะพ่อแสนสุขนะคะ พ่อก็เป็นกำลังใจให้ลูกเหมือนกันนะคะลูกไม่สบายเนาะ ดูค่ะพี่ๆเจ้าหมูอ้วน <laughs> กินอิ่มแล้วพุงปลิ้นเลยจ้าดูค่ะ อาการดีขึ้นก็จะกินได้เยอะแบบนี้แหละนะคะพี่ขา นี่นะคะพุงก็จะเต่งๆตึงๆแบบนี้เลยนะคะกินอิ่มมาก <laughs> โอ้ไอ้ก้านอ่อนๆนี่พ่อแสนสุขเคี้ยวเลยเหรอลุงอ้วน โอ้โห ฟันเขาแข็งแรงมากเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอดเป็นยานะจ๊ะพี่จ๋า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะเอา เศษหญ้าของลูกๆนะคะ เศษหญ้าของลูกๆไป ไว้ที่สวนนะคะ ไว้ที่สวนเนาะ โอเคค่ะ พี่ๆยังไงน้องนิกฝากพี่ๆให้กำลังใจน้องมินนี่ด้วยนะคะ ตอนนี้น้องนิกเดี๋ยวนี้น้องนิกก็จะมาอัปเดตอาการให้พี่ๆทราบเรื่อยๆเลยนะคะ อัปเดตให้ทราบกันเรื่อยๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากน้องมินนี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ วันที่ 5 ตุลาวันเกิดน้องแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ จะโบกมือบ๊ายบายกันด้วย ภาพของเจ้าหมูอ้วนกำลังกินต้นไผ่นะคะ ดูค่ะพุงใหญ่มาก <laughs> เด็กน้อย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้ะพี่จ๋าบ๊ายบายค่ะ อ่ะคำสุดท้ายคำสุดท้าย โชว์พี่ๆหน่อย ว้าว เก่งมากนะคะ บ๊ายบายครับ